หากใครเบื่อความเป็นมนุษย์ออฟฟิศอยากเป็นฟรีแลนซ์อยากเพิ่มรายได้จากงานประจำด้วยการทำอาชีพเสริม หรือหารายได้เสริมอยู่บ้าน โดยที่ไม่สะเทือนงานหลักควบคู่กันไป วันนี้มินยู channel มีงานทำที่บ้านก็ดี หรือว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมก็รวย หรือทำยาวๆในอาชีพหลักก็ปัง มาให้เลือกตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง ขับรถส่งของหรือว่าขับรถส่งคนนะคะ เมื่อการอยู่บ้านทำให้คุณมีเวลาว่างมากขึ้น และทำให้มีโอกาสในการหารายได้เสริมได้มากขึ้น หากใครที่อยู่บ้านอยากมีรายได้ อาชีพขับรถส่งคนก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ เพราะเพียงแค่คุณมีรถยนต์ก็สามารถหารายได้เสริมดีๆได้แล้ว ไม่ต้องหาลูกค้าเองด้วยนะคะ ข้อดีของการขับรถส่งคนก็คือเป็นงานอิสระที่สามารถทำเวลาไหนก็ได้ และไม่มีชั่วโมงขั้นต่ำในการทำงาน คุณสามารถทำงานได้ทั้งอาชีพหลักและเป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพที่ได้พบเจอกับผู้คนบ่อยๆนะคะ ทำให้ก็งานนั้นจะไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ สอง ตัวแทนจำหน่ายค่ะ เมื่อออนไลน์และแอปพลิเคชันต่างๆ กลายเป็นสะพานแห่งใหม่ในการสร้างรายได้นะคะ เราก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนในการจำหน่ายสินค้าต่างๆได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายครีม เครื่องสำอาง ของเล่น ขนม โดยเริ่มจากการหาสินค้าที่ต้องการขาย หาช่องทางในการขายเช่น การเปิดเพจ Facebook การทำร้านค้าออนไลน์ตามแอปพลิเคชันต่างๆ และสุดท้ายก็คือการหาลูกค้านั่นเองค่ะ ข้อดีของตัวแทนในการจำหน่ายนะคะ ลงทุนน้อยไม่ต้องผลิตสินค้าขายของ ไม่ต้องยอมรับความเสี่ยงในการสต็อกสินค้าเอง สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ขายได้ตามความชอบของตัวเองได้เลยค่ะ สาม การปลูกต้นไม้ขายหรือว่าการเป็นชาวสวนนะคะ คุณรู้หรือไม่ว่าอีกอาชีพหนึ่งนะคะในการหารายได้เสริม อยู่บ้านที่สามารถสร้างรายได้ได้มากก็คือการปลูกต้นไม้ขาย เนื่องจากสภาพอากาศในประเทศไทยเป็นอากาศที่ร้อนชื้นนะคะ จึงทำให้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้แทบทุกชนิดได้ตลอดทั้งปีเลย และส่งออกไปยังเมืองนอกได้ตลอดนั่นเอง ซึ่งในการปลูกต้นไม้นั้นเพียงแค่คุณศึกษาชนิดพันธุ์ในการปลูก วิธีการขยายพันธุ์ การดูแลรักษาต้นไม้ให้ถูกต้อง ก็สามารถมีรายได้เสริมได้แล้ว ซึ่งต้นไม้ที่มีราคาและสามารถต่อยอดในการสร้างเงินได้เช่นกระบองเพชร มอสเตล่านะคะ ข้อดีของการปลูกต้นไม้ขายก็คือเริ่มต้นได้ ง่ายนะคะ จัดการเวลากับตัวเองได้ง่ายด้วย ได้ความรู้ทางการเกษตรเพิ่มขึ้น และก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ สี่ ตัวแทนในการขายประกันค่ะ หนึ่งในอาชีพการหารายได้เสริมอยู่ที่บ้านที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ แต่สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นั่นก็คืออาชีพตัวแทนขายประกันนั่นเอง หากคุณมีความรู้เรื่องประกัน สามารถวางแผนให้กับลูกค้าได้ดี ก็จะเป็นอาชีพที่น่าสนใจ แต่ถ้าจะเริ่มต้นเป็นตัวแทนได้นั้น คุณจะต้องเริ่มจากการมีใบอนุญาตในการขายประกัน พร้อมทั้งมีการอบรมและเติมความรู้อยู่เสมอ โดยผลตอบแทนมักจะมาในรูปแบบของค่าคอมมิชชั่นในการขาย ข้อดีของตัวแทนในการขายประกันค่ะ สร้างรายได้ที่ไม่จำกัดค่ะ ได้ความรู้ในด้านของทางการเงินนะคะ และก็ได้ความรู้ในด้านการบริการลูกค้า ห้า นักแคสเกมค่ะ นักแคสเกมหากว่าคุณเป็นคนที่รักในการเล่นเกม คุณต้องชอบอาชีพนี้นะคะ เพราะว่าจะดีไหมถ้าหากว่าคุณเล่นเกมที่คุณชอบและก็ได้เงินด้วย ถือว่าเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็คือนักแคสเกม แต่นอกจากการเล่นเกมแล้วก็ยังเป็นการที่จะต้องอ่าพวกเขาอัดคลิปหรือว่าพูดคุยกับคนดูไปด้วยภาคเกม เพื่อเป็นเหมือนเพื่อนเล่นเกมอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็คอยสร้างความสนุกสนานให้กับคนดู จากนั้นก็โพสต์ลงในช่องทางต่างๆค่ะ เช่น YouTube และ Twitter เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นการหารายได้เสริมอยู่บ้านจากการรีวิวเกมหรือว่ายอดวิวของผู้ชมนั่นเอง ข้อดีของนักแคสเกมนี้นะคะ มีโอกาสสร้างชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ค่ะ ได้ทำในสิ่งที่ชอบพร้อมก็ได้รายได้เสริมด้วยนะคะ หก การขายงานฝีมือค่ะ อีกหนึ่งอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพสำหรับคนที่อยู่บ้านอยากมีรายได้ที่ชื่นชอบในการทำงานแฮนด์เมดนะคะ การเย็บปักถักร้อยเป็นงานอดิเรกในเวลาว่างอยู่แล้ว คุณสามารถใช้ไอเดียและวิธีฝีมือตรงจุดนี้มาพัฒนาเป็นงานฝีมือสร้างรายได้ได้เช่นกันค่ะ อาจจะเริ่มจากการทำสินค้าง่ายๆ เช่นสบู่แฮนด์เมด พวงกุญแจ การ์ดน่ารักน่ารัก หรือว่าจะเป็นสร้อยคอนะคะ แล้วก็หาช่องทางในการขายผ่านตลาดนัด ตลาดกลุ่มเฉพาะหรือว่าเฉพาะกลุ่ม และตลาดออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ข้อดีของการขายงานฝีมือแบบนี้นะคะ สร้างงานอดิเรกให้มีรายได้มากขึ้น กำหนดราคาสินค้าได้เองค่ะ ว่าคุณนั้นจะต้องการขายสักกี่บาทนะคะ ใช้ทักษะหัตถกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เจ็ด เป็นติวเตอร์รับสอนวิชาที่เราถนัดค่ะ หากคุณมีใจรักในการเป็นครูสอนพิเศษ พี่ติวเตอร์ที่ชอบในการสอนนักเรียนของตัวเองนะคะ ได้ความรู้เพิ่มตัว นอกเหนือจากการเรียนในโรงเรียนแล้ว ซึ่งการ เริ่มอาชีพนี้นะคะ สามารถทำได้ที่บ้าน และอาจจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนด้วยเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนน่ะสามารถสอนพิเศษได้เป็นรายได้เสริมระหว่างทำงานประจำได้ โดยรายได้นั้นนะคะ ก็จะมีหลายปัจจัยเป็นประสบการณ์ของติวเตอร์ วิชาที่สอน จำนวนนักเรียน และก็ความถี่ในการสอนนั่นเองค่ะ ข้อดีของการเป็นติวเตอร์นะคะ ได้ทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมา และแบ่งปันต่อเพื่อนร่วมงาน หรือว่าแบ่งปันต่อลูกศิษย์ของเรานะคะ พัฒนา ทักษะในการสื่อสารได้ด้วยนะคะ แปด ไลฟ์ขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ การไลฟ์ขายเสื้อผ้าออนไลน์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่นิยมสำหรับคนที่อยู่บ้าน แล้วอยากมีรายได้นั่นก็คือขายเสื้อผ้าผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะ บนเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการทำงานเสริมอยู่บ้าน เนื่องจากสามารถให้ความสะดวกสบายและยืดหยุ่นในการทำงานได้ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสในการสร้างรายได้เสริมได้อีกด้วย ขั้นตอนง่ายๆในการเริ่มต้นในการขายเสื้อผ้าผ่านไลฟ์สดนะคะ ก็คือการเลือกช่องทางในการไลฟ์สด ทั้ง Facebook Instagram TikTok ด้วยการวางแผนเนื้อหาให้น่าสนใจ เช่น การสร้างตัวตนให้โดดเด่น พร้อมกับการอธิบายรายละเอียดของสินค้าหรือแนะนำในการสวมใส่มากกว่านั้นนะคะ คุณก็จะต้องตรวจสอบคุณภาพของเสียงและภาพให้ดี เพื่อให้ผู้ชมได้รับประสบการณ์ที่ดีและก็อยากเข้ามาซื้อสินค้าของเรานะคะ สำหรับข้อดีในการไลฟ์ขายเสื้อผ้านะคะ ไม่ต้องมีหน้าร้านเลย คุณก็สามารถขายได้ พัฒนาทักษะการขายของตนเองได้ด้วยนะคะ เพิ่มความรู้ในการเข้าใจแพลตฟอร์มต่างๆด้วย เก้า การขายภาพถ่ายหรือว่าภาพวิดีโอค่ะ หากใครที่อยู่บ้านแล้วว่าอยากมีรายได้และก็ชอบการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะ ก็สามารถ นำอาชีพนี้นะคะ ไปขายภาพหรือว่าขายวิดีโอได้ เพราะอาชีพที่ไม่จำกัดนะคะ ว่าจะต้องอยู่ในออฟฟิศหรือว่าสามารถไปตามสถานที่ต่างๆ เช่น สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ชุมชน มุมแปลกๆนะคะ ที่ยังไม่มีใครเคยไป โดยนำภาพเหล่านั้นนะคะ ไปทำเป็น หรือว่าจะทำไปไปโพสต์ขายตามเว็บไซต์ ซึ่งลูกค้าก็จะเป็นบริษัทที่ต้องการใช้ภาพทำไปประกอบโฆษณา หรือว่าทำการตลาดนั่นเองนะคะ อาชีพนี้เริ่มต้นจากภาพถ่ายหรือว่าภาพวิดีโอที่สนใจค่ะ เช่น ถ่ายภาพบุคคล ถ่ายภาพสัตว์ ถ่ายภาพสถาปัตยกรรม วิดีโอการท่องเที่ยว เมื่อเลือกสิ่งที่ตนเองได้แล้วก็ต้องลงมือเลือกอุปกรณ์ค่ะ ให้เหมาะสม เช่น เลือกกล้องและเลนส์ที่เหมาะสมกับการถ่ายภาพบุคคล น่าจะต้องชัดหลังเบลอ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อดีของการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพ มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวเพื่อถ่ายรูปนะคะ สิบ รับดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ อาชีพรับดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการหารายได้เสริมอยู่บ้าน หากคุณรักในสัตว์เลี้ยงและมีความสามารถในการดูแลสัตว์เลี้ยง เบื้องต้นนะคะสำหรับอาชีพนี้คุณจะต้องมีประสบการณ์ และความรู้ในการเลี้ยงสัตว์ รวมไปถึงจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงที่คุณต้องการดูแลค่ะ และหากอยากมีรายได้ที่ดีขึ้น คุณอาจจะต้องมีใบรับรองการฝึกอบรมสัตว์ โดยเฉพาะเพื่อฝึกอบรมสัตว์เลี้ยงนั้นๆค่ะ ข้อดีของการดูแลสัตว์เลี้ยง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ พัฒนาทักษะในการดูแลสัตว์เลี้ยง สิบเอ็ด ขายอาหารหรือว่าขายเครื่องดื่มค่ะ การขายอาหารและเครื่องดื่มเป็นอาชีพที่มีศักยภาพในการเสริมรายได้อยู่ที่บ้านอย่างเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในการเริ่มต้นการขายนั้นให้คุณลองเลือกอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่คุณสนใจและชื่นชอบ รวมถึงการสร้างเมนูและสูตรเพื่อให้ มีความน่าสนใจและก็หลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ โดยสามารถให้ผู้อื่นมาลองชิมเพื่อพัฒนาสูตรอาหารของคุณ ด้วยเข้าไปเช็คความพึงพอใจของลูกค้าได้ด้วย เมื่อได้สูตรอาหารที่ดีแล้ว ก็ยังต้องหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ทำอาหารที่มีคุณภาพดีด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังต้องคิดเรื่องต้นทุน ราคา และตวงปริมาณที่จะต้องสต็อกในแต่ละวันอีกด้วย ข้อดีของการขายอาหารและเครื่องดื่มนี้นะคะ คุณจะได้พัฒนาทักษะในด้านการทำอาหารค่ะ คุณจะมีความหลากหลายในการขายด้วย สิบสอง รีวิวสินค้าค่ะ ในยุคที่ซื้อขายสินค้าออนไลน์เป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นนะคะ การดูรีวิวสินค้าก็ยิ่ง ยิ่งเป็นเรื่องที่จะต้องการมากขึ้นยิ่งด้วยค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์สั่งสินค้าออนไลน์ก็สามารถหารายได้เสริมอยู่บ้านจากการรีวิวสินค้าเพื่อแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ของตนเองค่ะ หรือลองหามุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับสินค้าที่นักรีวิวคนอื่นไม่ค่อยที่จะเอามาพูดถึงลองพูดนะคะ และเมื่อสร้างฐานผู้ติดตามที่ชื่นชอบรีวิวของคุณได้แล้ว งานจ้างรีวิวสินค้าต่างๆก็จะเข้ามาหาคุณได้มากขึ้น ซึ่งนอกจากเป็นการรีวิวอิสระแล้ว คุณก็ยังสามารถทำงานร่วมกับเอเจนซี่ที่สร้างอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เพื่อรับงานรีวิวสินค้าได้อีกด้วย ทำให้อาชีพเสริมเหล่านี้นะคะ นักรีวิวสินค้าเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะสามารถมีรายได้จากการถูกจ้างหรือว่าการทำการรีวิวได้นะคะ ข้อดีของนักรีวิวสินค้าก็คือคุณจะมีโอกาสได้ลองสินค้าตัวใหม่ๆที่เข้ามาจ้างของคุณนะคะ พัฒนาทักษะในการสื่อสารได้ด้วยค่ะ สิบสาม เป็นแอดมินเพจค่ะ การใช้โซเชียลมีเดียเป็นสื่อในการทำธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่แทนทุกกิจกรรมเลยค่ะ แทบทุกกิจกรรมในปัจจุบันนะคะ ที่จะต้องมี และแน่นอนว่าจะต้องมีคนที่ดูแลเพจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะ เพื่อคอยที่จะอัปเดตข้อมูลลงในเพจหรือในเฟซต่างๆนะคะ และคอยตอบข้อความและคอมเมนต์ ซึ่งก็คืองานของแอดมินเพจนั่นทั้งนั้นเลยนะคะ โดยที่คุณนั้นสามารถทำงานแอดมินเพจเพื่อหารายได้เสริมอยู่บ้านไปพร้อมๆกับอาชีพเสริมอื่นได้ เพราะเป็นงานที่ยืดหยุ่นนะคะ แต่ก็ต้องอาศัยวินัยและความ active ในการดูแลเพจอยู่เสมอ เพราะโลกโซเชียลมีเดียนั้นเป็นช่องทางที่ข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็วค่ะ จึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการจัดการ ข้อดีของการเป็นแอดมินนะคะ คุณก็จะได้เสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ ทำให้คุณนั้นทำงานได้ที่ไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานอยู่บ้านอย่างเดียวค่ะ สิบสี่ คีย์ข้อมูลรับพิมพ์งานค่ะ หากคุณมีทักษะในการใช้โปรแกรมอย่าง Word PowerPoint หรือว่า Excel นะคะ คุณก็สามารถหารายได้เสริมอยู่บ้าน โดยรับจ้างพิมพ์เอกสารได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดเทป คดีความไปจนถึงคลิปเสียงต่างๆ เพื่อแปลงข้อมูลออกมาเป็นตัวอักษรให้ง่ายต่อการนำไปใช้ค่ะ แต่การรับจ้างคีย์ข้อมูลหรือว่าพิมพ์งานก็เป็นไปเป็นงานที่จะต้องใช้ความระมัดระวังและก็ความรอบรู้สูงในการตรวจสอบข้อมูลนั้นนะคะ ทั้งว่าการสะกดคำ การข้อมูลครบถ้วนของข้อมูลนะคะ แล้วก็ไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะส่งให้เกิดความเสียหายกับลูกค้า และก็ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของคุณได้ด้วยนะคะ ข้อดีของการรับพิมพ์งานแบบนี้นะคะ คุณก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมจากการทำเอกสารต่างๆ ได้ฝึกทักษะทางด้านภาษามากขึ้นค่ะ สิบห้า รับดูดวงค่ะ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่สำหรับคนที่เชื่อการดูดวงนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ทำควบคู่ไปกับการตัดสินใจต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ การเปลี่ยนงาน การเลือกที่อยู่ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ หากคนที่มองการดูดวงว่าเป็นการบำบัดจิตใจอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยความสับสนต่างๆนะคะ และก็เป็นหลักในการตัดสินใจ อาชีพดูดวงก็สามารถเป็นการหารายได้เสริมได้อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าสมัยนี้การดูดวงออนไลน์ที่สะดวกสบายรวดเร็วนะและประหยัดเวลาก็เป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นเช่นเช่นกันค่ะ ข้อดีของนักดูดวงนะคะ ทำงานที่ไหนก็ได้ คุณสามารถพูดคุยกับคนใหม่ๆ คุณสามารถเสริมทักษะในการดูดวง ช่วยให้คุณนั้นสร้างความสบายใจหรือว่าบำบัดจิตใจให้แก่ผู้อื่นได้นะคะ สำหรับใครที่อยากหารายได้เสริมหรือว่าทำงานอยู่บ้านนะคะ ก็ลองนำ สิบห้า อาชีพนี้ไปพิจารณากันได้เลย แต่หากใครที่ขับรถเก่งชำนาญเรื่องของเส้นทางหลายแห่งนะคะ ก็กำลังมองหารายได้เสริมให้ตัวเองอยู่อาจจะเป็นทั้งอาชีพเสริมและอาชีพหลัก ได้ อย่างดีเลยนะคะ ก็อย่ารอช้านะคะ ให้รีบลงมือทำนะคะ เพื่อเราจะได้มีเงินเก็บเงินก้อนไว้ใช้ในอนาคตและใช้ในยามที่จำเป็นค่ะ ถ้าคลิปนี้หรือว่าข้อมูลนี้นะคะ เป็นประโยชน์ก็ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ก็ ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผู้ที่ จัดทำด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ